มีแต่เฮือนหลังงามๆหลังใหญ่ยๆด้วยพี่น้องบ้านม่วงไข่นี่หมักม่วงพี่น้องเป็นเห็ดหูหม,มักม่วงใหญ่ตั้งโซอยู่หน้าวัดมีหัวมีควายหลาย บ้านฝากซองเดืองสองพอดฝ่ายสวัสดิเขตวันที่สิบาพี่นอ้องเขาหลอเกี่ยวสนนวเดาวทางแมงฝากซอง,องไปทางแมงจับพรอนใชเส้นทางลาดไปทางสนนวลนาวไปทางลาดสามสิบห้าตอนนี้กำลังจะเข้าไปทางบ้านละหาโคกน้องบ้านละหากับที่สองละหาละหาโคกกับละหาน้ำบ้านละหาน้ำละเป็นติดแถมน้ำพิเศษบองเดีย หาโคกและเมนยูยกลางทงทางลัดไปเมืองจำพอรอนจากเมืองสองพลอหาเมืองจำพอรอนเองอาจจะประมาณ3 0หรือ40ิกิโลเมตรนีคหละพี่น้องแดนรถก็ใช้เวลาประมาณสัอโมงหนึ่งของรถจักรรถใหญ่กับทีไว้เพื่อให้เบาซอนคอยไปหได้ครับไว้

เป็นพระทางที่มีแต่เฮือนหลังงามๆหลังใหญ่ๆเด้อพี่น้องเส้นทางเส้นยี่เบ้าสอนยังบุเคยเที่ยวจยกเทื่อวนะเคยเที่ยวในทางเส้นไปบ้านละหานะครับต่อใส่บ้านละหาโคกอันนี้ก็ลัดไปบ้านละหาโคุ่กคือกันบ้านหกกิโลเมตรจากโเมืองหาบ้านละหาโคกเป็นถนนดินแดงเป็นถนนปูยางเด้วย อ,อยากเที่ยวท่ทาท่าปูยางต้องไปทางรักตามที่ผ้าไปตามเส้นทางนี่วิวงามเล้พี่น้องไหตผงไห,ทงห้ทุนนาธรรมศาสตรว่าอลังการหนอสอนกี่กรรมทางเส้นนั้นทางเส้นน,สนี้เพื่อทุขกายไีบอกร่ได้ไพ่ที่ไเบิ้งยอดเลย น,น,น้องบรรดาสนบบดยามแรงี่น้องตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่าห้าโมงแล้วเนาะตรวมคน้นางก็จะว่าโอเคทางดีอยู่พี่น้องเพราะว่าฝนวัวตกมาใายมือเนาะใปถนนบบนี้กิตมบบเปียกครับพี่น้องเอ้ ฮอตโซนฮองไปฮองหน้าฮอตฮอตสวนของพี่น้องสามารถปากคองแล้วที่เขานากับรังเทียวชาวฮขาซ้อนเดินน้ำบนหัวเจอะมีแม่น้ำใหญ่ไหลผ่านเดินหน้ากับบรรยากาศไหลน้ำพลองไหลน้ำฝนงามพี่น้องเนี่ย คนเกระมันยูไฮยูนาเนาะเยียมหัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็นเรี่ยงไก่ล้อมหัวไว้ปล่อยหัวให้มันกิน้า บ้านละหกแล้วพี่น้องบ้านเพื่อนเราเข้าไปทางล่างของบปาสอนนี่ละอันนี้ทางหน้าเนี่เป็นบ้าน่วงไข่โอ้คุณเจดทางไหมตอนที่บปาสอนมาพิกาพี่ก้อน,นยังพอาได้มีทางใหม่ด้นี่เจดทางโอ้เปาสอนมาพิกาพ่กอน,นี่ทางยากนะมันปมดินปูนดินไหมเนาะสุดยอด มาซาวิวนี่มาลัางการพี่น้องทางเสร็จนี้เอาคนถูยางแห้งสิครับนี่คือเส้นทางไปแกงกอกเนาะหรืว่าตเมองมอำคำพรเอาไปใน่นกับนีลายบ้านมาสอนซีรีวิวเทลภาให้เบิ้งโอ้โอโถุงนาสวยาง,งามขนาดพี่น้องเขากับล้างเขียวจระน้อยก็ได้เกียวเขาแล้วนี่อีกประมาณสองเดือนไป เริ่มแก่แล้วเนาะผู้มสมบูรณ์พี่น้องเลยสงไห้ทรงน้าบอกได้ใจว่าคุณเจดทางหอดใสหรือว่าหอดแก้งกอกเลยบ่กหออแก้งกอกเดี่ยวก็คักแล้วแหละพี่น้องก็น่าจ,จะเฮ็ดตีกายยังบยังสามเบิ่งเนี่ย บ้านม่วงไทยอยากชื่อบ้านใดเราพี่น้องไอ้มาโดดแล้วจะเป็นบ้านใหญ่ลูกสงกรามาบ้านม่วงไข่แะขึน้นกงเนีงยนงสองค้อนโยนะ นี่มักม่วงพี่น้องเป็นเห็ดหุ่มหมักม่วงใหญ่ตั้งโซอยู่นาวัดเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเพื่อนนหมักม่วงไข่แรรงวังวควากับกบพอกับแรงกอหลูวบ้านใหญ่ขนาดของไข่ นายมาพี่น้องควันกุ้มเลยอ๋อยังมีงัวมีควายหลายงวัวสุดพี่น้องบ้านบังคเนี่ยาวเยียดตามสองทางทางสารบ้านสองกับทางเกิด่อเกิดไม้ พคนเทดทางใหม่นเนาะเทดทางใหม่ฮอตแกงกอกเลยได้พ,ดพดี่น้องขยายหน้าทางใหม่พร้อมพี่น้องสาบานเมื่อกี้นี่บานมองไฟคือบ้านใหญ่สว่างใหญ่กว่าละหาโค่อยู่ได้ไงเราจะซุดซ้อมนี้เราบาดเนี่ ไปบ้านะลวกแล้วพี่น้องเลยแห่เมืองสองพอนหาแด่งกอกตรงเมืองจำพอมาตอนนั้นย่ากขนาดไหนทางพี่น้องเลยจงพอนได้แปลง ไม่อะีมีหัวฟ้านน้ำมันพี่น้ารวงไขหนะัวฟ้มน้้ำมันสวนอาหารโอเคเนาะพี่น้องพอนี้มาสอนคอมพิวเตรีไว้สานี้ก่อนคกิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี